ท่ามกลางสังคมที่วุ่นวาย มันคงจะดีมากเลยนะคะ ถ้าเราได้เดินทางออกไปพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังให้กับตัวเรา และการเดินทางนั้นจะยิ่งพิเศษสุดๆ ถ้าเราได้เดินทางไปกับเพื่อนที่รู้ใจ และไปกับรถคู่ใจของเราค่ะ 2 วัน 1 คืนกับเส้นทางที่เราต้องเดินทาง ซึ่งปลายทางของเรานั้นก็คืออำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดที่เป็นขอบรอยต่อประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งทิศตะวันตก ดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน รวมถึงความงดงามของธรรมชาติรอเราอยู่ค่ะ และสาวน้อยคนนี้เป็นเพลงเพื่อนสาวของโบนัสเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราทั้งสองคนจะเดินทางไปด้วยกัน ไปกับรถคู่ใจของโบนัส ซึ่งเราจะลุยกันไปให้สนุกสุดๆกันไปเลยค่ะ ถ้าเราพูดกันจริงๆแล้ว ในชีวิตเราเองก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนอกจากคำว่าความสุข เราสามารถหาความสุขได้หลายรูปแบบ และความสุขของโบนัสก็คือการได้ขับรถคู่ใจที่พร้อมลุยไปในทุกเส้นทาง เพื่อออกค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆในรูปแบบเส้นทางที่แตกต่างกัน ยิ่งถ้าได้ไปกับเพื่อนที่รู้ใจด้วยแล้วก็ ยิ่งตอกย้ำความสุขและความสนุกได้อย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีกันแล้วค่ะ ได้เวลาที่เราจะต้องลุยไปในเส้นทางใหม่ๆ ซึ่งในที่หมายแรกก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่เรียบหรูนะคะ แต่จัดว่าเป็นเส้นทางที่พิเศษสุดๆ อีกหนึ่งเส้นทางกันเลย เป็นเส้นทางที่ทำให้เราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในรูปแบบที่แตกต่าง อย่าลืมนะคะ ความสุขที่แตกต่าง ความสุขที่ไม่ได้สำเร็จรูป แต่เราสามารถค้นหาให้สำเร็จได้ ได้เวลาที่เราจะต้องลุยไปในอุโมงค์ทะลุมิติกันแล้วค่ะ สิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นข้างในนี้ มีให้เราเห็นอย่างแน่นอน เราไปลุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องตั้งกล้องรอไปเลย
ตื่นเต้นมาก
<laughs> อุ้ยไม่ทางแยกด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่มีน้ำมีน้ำมีน้ำ